น้อย วงพรูรวยหมื่นล้านสอนลูกประหยัด ปกติเวลาที่คนมีชื่อเสียงไปไหนมักจะเลือกจ่ายเงินเพื่อความสะดวกสบาย โดยเฉพาะในไฟลต์ยาวข้ามทวีปที่ความสบายต่างกันชัดเจน แต่ล่าสุดน้อย วงพรูได้เผยภาพขณะที่พาลูกชายและลูกสาวน้องฟินและน้องโรซี่ไปที่อเมริกา ด้วยการเดินทางเกือบ 24 ชั่วโมง ขยับไปไหนไม่ได้ ได้แต่นั่งนั่งนอนนอนในท่าที่นั่งไม่สบาย แต่น้อยกลับเลือกที่จะพาลูกๆนั่งเครื่องบินชั้นประหยัดแทน โดยน้อย วงพรูเผยว่าสาเหตุที่ตนพาลูกนั่งเครื่องบินชั้นประหยัดนั้น เพราะตอนที่ตนโตมาพ่อแม่ก็สอนแบบนี้ ตนจะบินชั้นธุรกิจแค่เวลาเป็นตัวแทนบริษัทหรือต้องการสะสมแต้ม และที่สำคัญคือตนบอกลูกๆว่าเขาจะไม่มีทางได้นั่งสบายบนที่นั่งใหญ่โต จนกว่าเขาทั้งสองคนจะหางานและเงินได้ด้วยตัวเอง ทุกๆคนต้องพิสูจน์ตัวเองเสมอ ด้านแฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก บางคนก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่น้อยทำแบบนี้ แต่เคย